ตอนนั้นพอใจไหมผลการสัก
พอใจไหมในรอยสัก
ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหม
ชอบครับ
แล้วมาเริ่มรู้สึกอยากจะลบรอยสักเพราะ
หางานทำไม่ได้ครับ
พี่ขอถามหน่อยนะ ถ้าหากมีคนลบรอยสักให้จะลบไหม อยากลบใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะมีข่าวดีมาบอกนะทุกคนจะบอกทุกคนเลยว่ามีข่าวดีจะเซอร์ไพรส์สำหรับน้องนะครับ แต่ผมยังไม่บอกนะว่าคืออะไรครับ แต่น้องบอกแล้วว่าอยากลบ แล้วตอนนั้นสักไปทำไมครับ
ชอบสักตามเพื่อน
อ๋อสักตามเพื่อนตอนนี้คิดได้ยัง คิดได้ยัง ใช่มีผลต่ออนาคตมากนะในการทำงาน ถ้ามีคนลบรอยสักให้ดีใจไหม อยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
ขอบคุณที่ทำผม
ยิ้มยิ้มให้พี่เขาด้วยหน่อยยิ้มแบบหล่อๆยิ้มยิ้มเห็นฟันด้วย ยิ้มเห็นฟัน โอเค
ให้พี่เขาดูหน่อยมีตรง
มีสักตรงนี้
งาน
ชื่ออะไรลูก แปลว่าอะไร
สาเล่น
ฮะ
สาเล่น สาเล่น
สักเล่นๆครับตรงนี้
อ๋อสักเล่น
ไม่รู้อะไรครับ
อันนี้ที่เดียว อ๋อนี่อีก
ใช่ครูครับ
อ๋อ
น้องเบสนี่เป็นพี่ชายที่เป็นเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นผู้ชายเพื่อนบ้านครับ
แล้วเป็นยังไงคะเห็นว่าโพสต์ TikTok เนี่ยใน TikTok โพสต์ยังไงคะ
ลงไปครับก็คือแบบเห็นน้องแล้วถ่ายเห็นน้องแบบแปลกๆดีครับก็เลยถ่ายครับ พอถ่ายไปคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยครับ ใช่ครับ
แล้วทีนี้แต่ตอนนั้นเบสเองก็รู้ว่าน้องอยากได้ความช่วยเหลือคืออยากจะลบใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้องอยากลบครับ
น้องบอกว่ายังไงบ้าง
ใช่ น้องก็บอกว่ามันใช้ชีวิตยากครับสักลายที่หน้าครับ ใช่ครับ
เบสเห็นน้องสักมาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างตอนนั้นเรา
ตกใจครับเสียดายหน้าตาหน้าตาก็ดีครับแต่ไปสักที่หน้าก็คือแบบเสียเลยครับ
ได้บอกน้องไหมตอนนั้น
คือบอกครับว่าไปสักทำไมครับไม่ดีครับเรายังเด็กอยู่ด้วยครับ จะพลาดโอกาสอื่น เยอะเลยครับ
ผู้คะน้องผู้อยากจะลบรอยสักออกเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับน้องอยากลบครับ
สักมากี่ปีแล้ว
2 ปีครับ
2 ปีครับ
เสียงเป็นอย่างนี้แบบ เกิดเลยไหมเสียงเบาๆนะ
อืม
พูดเบาเหรอ
ใช่เป็นคนพูดเบาครับ
พูดเบา
ตอนนี้รู้สึกไงอยากลบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออยากครับอยากลบ
แล้วคลินิกเข้ามาติดต่อคลินิกกรมพอเห็นโพสต์เขาจะลบให้ที่เราบอกเราขอลบเขาจะลบให้ใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะ
ลบยังไงครับน้องลบยังไง
ลบให้ ครับ
กี่
กี่ครั้งใช่ไหมครับลบ8 ครั้งครับไปเดือนละครั้งครับ
เดือนละครั้ง
ใช่ครับ ฝากเตือนสำหรับคนที่คิดจะสักหน้านะครับ คือ เหมือนตัดโอกาสตัวเองเลยครับคือจะไปสมัครงานที่ไหนก็สมัครยากมากเลยครับ แนะนำว่าอย่าไปสักเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
นอกจากการที่มีคลินิกมาช่วย
ใช่แล้ว
ที่จะลบรอยสักให้น้องแล้วอยากได้รับความช่วยเหลืออะไรอีกคะ
อ๋อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางครับใช่ครับก็ต้องไปกันเองครับ แต่ต้องหารถหาอะไรครับใช่ครับ ยังขาด
คิดว่าครั้งละ
น่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าครั้งละเท่าไหร่แต่คือไม่มีที่พักไม่มีค่าน้ำมันอะไรเลยครับใช่ครับ
อ๋อไม่มีที่พักด้วยไม่มีค่าน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
ไปทีนี่เขาบอกไหมว่า
ใช้เวลานานไหม
จะลบ วันละ ครั้งละไปเนี่ยนานกี่วันเขาบอก
เดือนละครั้งครับ
เดือนละครั้งถ้าเรากลับไปนอน2
ใช่ครับ
คืนไปอย่างน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ2-3 คืนครับ
2-3 คืนไปอย่างน้อย
ใช่ ใช่
ค่าน้ำมันไปกลับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าที่พักอะไรก็ยังไม่มีครับก็ต้องไปกันเองครับ
เนี่ยน้องปูอยากสักเองเหรอเลือกเองหรือเปล่าคะ
เลือกเองไหม
สักตามพี่ครับ
อ๋อสักตามคนรู้จักครับ
ชอบ
อ๋อตอนนั้นมองว่า
เดี๋ยวคนรู้จักนี่ก็
ใช่ครับ
แล้วเขาเป็นใครรู้ไหมคน
คนน่าจะเป็นรุ่นพี่เขามั้งครับรุ่นพี่ที่รู้จักครับ แต่ไม่อยู่แล้วครับ ใช่ครับ
ค่าสักเท่าไหร่นะคะ
500
500 บาท
พอใจไหมตอนสักออกมาตอนนั้น
พอใจไหม
พอใจไหมผล
พอใจไหมในรอยสัก
ชอบไหมชอบไหม
การสัก
ชอบครับ
ชอบไหม อ๋อชอบตอนนั้น
แล้วมาเริ่มรู้สึกอยากจะลบรอยสักเพราะ
หางานทำไม่ได้ครับ
หางานทำไม่ได้ครับ
อะไรทำไม่ได้
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ